สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาให้ความรู้เกี่ยวกับอนุภาคมูลฐาน และการค้นพบอนุภาคชนิดใหม่ๆนะครับ เชิญชมได้เลยครับ
อนุภาคมูลฐาน อนุภาคทั้งสองนั้นเป็นอนุภาคมูลฐาน ไม่มีโครงสร้างภายใน แต่ในเวลาต่อมาเมื่อเทคโนโลยีมีการพัฒนามากขึ้น นักฟิสิกส์ได้ค้นพบหลักฐานที่บ่งชี้ว่าโปรตอนและนิวตรอนมีองค์ประกอบภายใน และได้ค้นพบอนุภาคชนิดใหม่ๆตามมา ช่วงเวลาของการทำนายและการค้นพบอนุภาคมูลฐานชนิดต่างๆ
พ.ศ. 2471 ดิแรคทำนายปฏิยานุภาคของอิเล็กตรอน พ.ศ. 2473 เพาลีทำนายนิวทริโน พ.ศ. 2475 แอนเดอร์สันค้นพบโพซิตรอน พ.ศ. 2478 ยูกาวะทำนายมีซอน พ.ศ. 2490 คณะนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษค้นพบมีซอน พ.ศ. 2499 คณะนักฟิสิกส์ชาวสหรัฐอเมริกาค้นพบนิวทริโน พ.ศ. 2490 ถึง พ.ศ. 2507 คณะนักฟิสิกส์จากนานาประเทศค้นพบอนุภาคประหลาด พ.ศ. 2507 เกลมานทำนายควาร์ก พ.ศ. 2512 นักฟิสิกส์ชาวสหรัฐอเมริกาค้นพบควาร์ก
การค้นพบปฏิยานุภาค ในปี พ.ศ. 2471 พอล ดิแรค นักฟิสิกส์ชาวอังกฤษ ได้นำกลศาสตร์ควอนตัมมาอธิบายพฤติกรรมของอิเล็กตรอนที่เคลื่อนที่ด้วยความเร็วใกล้ความเร็วแสง และในปี พ.ศ. 2473 เขาได้ตั้งสมมติฐานว่ามีอนุภาคชนิดหนึ่งที่มีสมบัติเหมือนกับอิเล็กตรอน แต่มีประจุตรงกันข้ามอยู่ในธรรมชาติ ต่อมาในปี พ.ศ. 2475 คลาร์ก แอนเดอร์สัน นักฟิสิกส์ชาวอเมริกา ได้วิเคราะห์ภาพที่ได้จากเครื่องตรวจวัดอนุภาคแบบห้องหมอก และได้ยืนยันการค้นพบอนุภาคที่มีสมบัติตามที่ดิแรคเสนอไว้ และเรียกอนุภาคที่ค้นพบนี้ว่า โพซิตรอน นอกจากการค้นพบโพซิตรอนจะเป็นการยืนยันแนวคิดของดิแรค ยังได้นำไปสู่แนวคิดที่ว่า อนุภาคทุกชนิดมีคู่อนุภาคที่มีสมบัติเหมือนกันแต่มีประจุตรงข้ามกัน เรียกว่าปฏิยานุภาค ซึ่งต่อมาได้มีการค้นพบปฏิยานุภาคของโปรตอน เรียกว่าแอนติโปรตอน และปฏิยานุภาคของนิวตรอน เรียกว่าแอนตินิวตรอน และเมื่ออนุภาคและปฏิยานุภาคมาพบกัน มวลทั้งหมดจะเปลี่ยนเป็นพลังงานในรูปแบบของคลื่นแม่เหล็กไฟฟ้า และเรียกกระบวนการนี้ว่าการประลัย
การค้นพบมีซอนและมิวออน ในปี พ.ศ. 2478 ฮิเดกิ ยุกาวะ นักฟิสิกส์ชาวญี่ปุ่นได้นำเสนอแนวคิดว่าการที่นิวคลีออนสามารถอยู่รวมกันในนิวเคลียสโดยไม่แยกออกจากกันด้วยแรงผลักทางไฟฟ้า เนื่องจากมีแรงนิวเคลียสที่เกิดจากการแลกเปลี่ยนอนุภาคสื่อแรงระหว่างนิวคลีออนจึงทำให้เกิดแรงยึดเหนี่ยวระหว่างนิวคลีออนให้อยู่รวมกันในนิวเคลียส อนุภาคสื่อแรงของแรงนิวเคลียสที่ยุกาวะทำนายไว้มีมวลประมาณ 200 เท่าของอิเล็กตรอน เรียกว่ามีซอน ในปี พ.ศ. 2480 คลาร์ก แอนเดอร์สัน ได้ร่วมกับคณะนักฟิสิกส์ชาวอเมริกาทำการศึกษารังสีคอสมิก และได้ค้นพบว่ามีอนุภาคชนิดใหม่ที่มีมวลใกล้เคียงกับที่ยุกาวะทำนายไว้ แต่ภายหลังการตรวจสอบโดยละเอียดพบว่าอนุภาคที่ค้นพบนี้มีสมบัติอื่นๆ ต่างออกไปจากทฤษฎีของยุกาวะ จนกระทั่งในปี พ.ศ. 2490 คณะนักฟิสิกส์ชาวอังกฤษได้ยืนยันการค้นพบมีซอน จากการใช้แผ่นฟิล์มบันทึกรอยทางของอนุภาคจากรังสีคอสมิก อนุภาคดังกล่าวต่อมาได้รับชื่อว่าไพรมีซอน หรือไพออน ในเวลาต่อมานักฟิสิกส์ได้ค้นพบไพออนอีกสองชนิด รวมทั้งหมดเป็นสามชนิด ได้แก่ ไพออนบวก ไพออนลบ และไพออนศูนย์ ส่วนอนุภาคที่แอนเดอร์สันและคณะได้ค้นพบในตอนแรกได้รับการให้ชื่อว่ามิวออน จากการศึกษาเพิ่มเติมพบว่ามิวออนเป็นอนุภาคมูลฐานเช่นเดียวกันกับอิเล็กตรอน ส่วนไพออนเป็นอนุภาคที่มีองค์ประกอบภายในและเป็นอนุภาคสื่อแรงของแรงนิวเคลียส หลังจากปี พ.ศ. 2490 การศึกษาอนุภาคจากรังสีคอสมิกและเครื่องเร่งอนุภาคได้นำไปสู่การค้นพบมีซอนอีกหลายอนุภาค รวมทั้งการค้นพบอนุภาคที่มีมวลมากกว่านิวตรอน ซึ่งนักฟิสิกส์ได้จัดอนุภาคเหล่านี้ให้อยู่ในกลุ่มอนุภาคประหลาด เนื่องจากเป็นอนุภาคที่มีการเกิดและการแตกสลายแตกต่างไปจากอนุภาคอื่นๆ ที่ได้ค้นพบมา
การค้นพบนิวทริโน
ในปี พ.ศ. 2473 โวล์ฟกัง เพาลี นักฟิสิกส์ชาวออสเตรียพยายามแก้ไขปัญหาความไม่สมดุลของพลังงานก่อนและหลังการสลายให้บีตา โดยได้เสนอว่าพลังงานส่วนหนึ่งที่หายไปนั้นน่าจะมีอนุภาคชนิดใหม่นำพลังงานส่วนนี้ออกไป และอนุภาคนี้ต้องมีขนาดเล็กมาก ไม่มีประจุ ซึ่งข้อเสนอของเพาลีได้รับการสนับสนุนจากแฟร์มี อนุภาคชนิดใหม่ที่เพาลีเสนอว่านิวทริโน การตรวจวัดนิวทริโนเพื่อยืนยันแนวคิดของเพาลีเป็นเรื่องที่ท้าทายนักฟิสิกส์มาก เนื่องจากนิวทริโนมีอัตกิริยากับสสารอื่นๆ น้อยมาก การค้นพบนิวทริโนจึงต้องใช้เวลานานกว่า 26 ปี เมื่อมีการศึกษาเพิ่มเติมในเวลาต่อมาพบว่านิวทริโนเป็นอนุภาคมูลฐานและมีทั้งหมด 3 ชนิด โดยนิวทริโนที่ได้รับการค้นพบครั้งแรกเป็นปฏิยานุภาคของอิเล็กตรอนนิวทริโน เรียกว่าอิเล็กตรอนแอนตินิวทริโน ที่มาจากการสลายให้บีตา ส่วนนิวทริโนอีกสองชนิดได้แก่มิวออนนิวทริโนและทาวนิวทริโน ซึ่งนิวทริโนทั้งสองมีคู่ปฏิยานุภาคเช่นเดียวกับอิเล็กตรอนนิวทริโน
การค้นพบควาร์ก
หลังจากการค้นพบอนุภาคจำนวนมาก นักฟิสิกส์ได้พยายามจัดจำแนกอนุภาคเป็นหมวดหมู่ เพื่อง่ายต่อการศึกษา โดยในปี พ.ศ. 2503 มัวเรย์ เกลมาน นักฟิสิกส์ชาวอเมริกาได้ประสบความสำเร็จในการจัดจำแนกอนุภาคต่างๆ อย่างเป็นระบบ ซึ่งได้นำไปสู่การค้นพบอนุภาคชนิดใหม่ๆที่ทำนายไว้ในระบบ อีกทั้งการจัดจำแนกอนุภาคของเกลมานยังนำไปสู่การทำนายว่า ภายในโปรตอนและนิวตรอนจะต้องมีอนุภาคมูลฐานชนิดใหม่เป็นองค์ประกอบ ซึ่งเกลมานได้ให้ชื่อว่าควาร์ก ในปี พ.ศ. 2512 คณะนักฟิสิกส์ชาวอเมริกาได้ทำการทดลองโดยใช้เครื่องเร่งอนุภาคแนวตรงที่ยาวกว่า 3.2 กิโลเมตร เร่งอิเล็กตรอนให้มีพลังงานสูงให้เข้าไปชนกับโปรตอนและนิวตรอน พบว่าอิเล็กตรอนบางอนุภาคมีการเบนออกไปจากแนวเดิม รูปแบบการเบนของอิเล็กตรอนทำให้นักฟิสิกส์สรุปได้ว่าโปรตอนและนิวตรอนประกอบไปด้วยอนุภาคที่เล็กกว่าจำนวน 3 อนุภาค สอดคล้องกับการทำนายของเกลมาน ควาร์กที่เกลมานทำนายไว้มี 3 ชนิด ได้แก่ควาร์กอัพ ควาร์กดาวน์ และควาร์กสเตรนจ์ ซึ่งการศึกษาเพิ่มเติมในเวลาต่อมาได้พบหลักฐานใหม่ๆที่ไม่สามารถอธิบายได้ด้วยเพียงควาร์กเพียง 3 ชนิด จึงได้มีการนำเสนอควาร์กเพิ่มเติมอีก 3 ชนิด ได้แก่ ควาร์กชาร์ม ควาร์กบอททอมหรือควาร์กบิวตี้ และควาร์กท็อปหรือควาร์กทูธ
สุดท้ายนี้หวังว่าทุกคนจะได้รับความรู้เกี่ยวกับอนุภาคมูลฐานและการค้นพบอนุภาคชนิดใหม่ๆนะครับ วันนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ